สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายรอบค่ำค่ะ สวัสดีวันวาเลนไทน์ค่ะ <laughs> วาเลนไทน์ ดูวันวาเลนไทน์ของไอ้อ้วน โอ้วันนี้เหมือน ฟ้าครึ้มอากาศ เหมือนฝนจะตกเลย ดูค่ะวันวาเลนไทน์ของไอ้อ้วน <laughs> สวัสดีวันวาเลนไทน์ <laughs> เดี๋ยว เราบ่สนใจข่อยเลยแหม เพิ่น ละเราบ่สนใจ ตัวนี้สนใจวะ <laughs> ตัวนี้สนใจ อืม คันเขียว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  แล้วว่าอีหยังวันวาเลนไทน์แล้ววะ <laughs> เดี๋ยวถ่าย เดี๋ยวไปเบิง เดี๋ยวสิไปเบิง ไปลูกน้องแล้ว เออ <laughs> ยายไปลักกินได้บาทนี่เสื้อผ้ามันเบิดเปื้อน ฮะ วันวาเลนไทน์ก็ทำงานค่ะ เปื้อนเบิดเสื้อผ้า นี่เกือบเสื้อผ้าข่อยเบิด วันวาเลนไทน์คืออะไร <laughs> วันวาเลนไทน์คือวันจันทร์ นี่บรรยากาศรอบค่ำ ชวบ โอ้เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านรอบค่ำ นี่ ใกล้จะเสร็จแล้ว อุ้ย ผักขาใบแกงใส่ปลากระป๋องเลยนี่คือส่งสีแซ่บ นี่ดอกช่อชวนชมก็เริ่มเป็นดอกเยอะแล้วนะหน้าบ้านหน้าบ้าน ยังไม่ได้จัดแต่งอะไรเลย เพราะช่างเขายังไม่เสร็จ เดี๋ยวเราจะไปดูเปิดไฟก่อนแป๊บนึง ไปดูบ้าน เปิดไฟก่อน เดี๋ยวไปเปิดไฟ นี่เราจะพาไปดูบ้านนะคะ ตรงนี้คือยังเดินไม่ได้ เขาเพิ่งอะไรนะ ปูกระเบื้องเสร็จ นี่ พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นบันได ยังไม่ได้ติดตั้งเลยชักโครก โอ้โห มีไมโครโฟนไว้ร้องเพลงด้วยนะ ไม่รู้เสียหรือยัง นานแล้ว เราจะพาไปดู รื้อช่างเขารื้อ30 กว่าแผ่นนะคะ30 กว่าแผ่น เท่าที่นับดูน่าจะ31 แผ่นแล้ว เท่าที่นับดูนะคะ เนี่ย ใช่ไหม ต้องสกัดออก เดี๋ยวให้ดู ห้องน้ำยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าเขาต้องรอไอ้นี่ก่อน รอสกัดพื้นที่มันเป็นปูน ไอ้ที่กระเบื้องไม่ติด นี่ เคาะไปแล้วมันดังเหมือนกระเบื้องมันจะหลุดอ่ะ ก็เลยสกัดออกแบบนี้ รอเอาปูนมา เทอีกรอบสองพรุ่งนี้น่าจะสกัดทั้งวันแหละ หนูว่านะ หรือ เดี๋ยวให้ดูเนี่ย เปิดไฟมุมเปิดไฟ ช่วย นี่ เดี๋ยว น้าเสริมมาแกก็บอกว่าเปิดทำไมเยอะแยะไฟเปลือง <laughs> แต่อยากอวดอะ ต้นเสานี้ยังไม่มีอะไรนะที่เห็นดำๆเนี่ย ที่เห็นดำๆนี่คือ ตอนนั้นเขาพิงประตูไว้ เดี๋ยวเขาก็เอาสีมาทา ซ่อม เดี๋ยวไปถามก่อน เจ้ารู้ไหมว่าวันนี้เป็นวันอะไร ฮะบ่หูจักหอดวันจันทร์วันอังคารเลยบ่ <laughs>
มืดเลยครับมืดเลยครับ
มืดแล้วก็แจ้งแล้วก็ค่ำแจ้งแล้วก็ค่ำบ่ ป๊าดบ่หูจักหอดวันจันทร์ เปิดไฟ เปิดไฟแล้ว บ้านก็จะเป็นประมาณ อยู่ประมาณนี้ อดใจรอ รอดูวันที่เขาติดประตู หาเงินอยู่ไสละบาดนี้มาเฮ็ดผ้าม่าน หวานก็ยังบ่ทันปลง แต่ภูมิใจมากเลยดอกมะลิ ปลูกดอกมะลิด้วยนะเนี่ย เห็นไหม แตกยอดเยอะเลย นี่ ดอกมะลิ แต่ต้นมะเขือนี้ทนมากเลยนะ ตัดถิ่มบ่ได้ก็ยังบ่ทันตายอยู่ แต่ดอกมะลินี่อยากให้เกิด เป็นมะลิดอกใหญ่นะ นี่ เป็นดอกมะลิดอกใหญ่ แต่ว่ายอดเยอะเลย ชอบดอกมะลิมันหอม ผักหวานก็เยอะแล้ว เดี๋ยวมันก็แตกกิ่งก้านสาขาออกเยอะ วันนั้นน้าเสริมให้ตัดไอ้นี่ออก ให้ตัดใบเครือยานางออก มันเกี่ยวต้นผักหวานลาวแล้วว่า นี่ พูด สำหรับคลิปนี้นะคะ ไม่มีผลอะไรเลย น้าเสริมแกไม่รู้เลยว่าวันนี้คือวันจันทร์ ลาวบ่ฮู้จักเลยว่ามื้อนี้เป็นวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ ลาวว่าฮู้จักแต่เช้าแล้ว แล้วก็ค่ำแล้ว แล้วก็เช้า แล้วก็ค่ำ เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย วันวาเลนไทน์ของน้าเสริมทำงานเหมือนเดิม